Bye bye. See you again to to next month. <laughs> เมื่อคืนไปกินข้าวอยู่ไสน้อจำบ่ได้ พูดนะครับทางผลทางหอแก้วพุ่นนะครับ อ้ายเพิ่นพาไปกินข้าวไปเลี้ยงนะครับ แบบดีครับ บรรยากาศ รู้สึกใจหายมาอยู่หลายวัน อาทิตย์หนึ่งพอดีครับพี่น้อง หกมื้อหนึ่งสอง อยู่นำกันกับเอื้อยเพิ่นเนาะครับ หกคืนเจ็ดวัน เอื้อยเพิ่นก็เลยท่าแขกหลักๆครับ ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วเลยท่าแขกไปละ หาโมงแลงจักสิฮอดเวียงบ่ฮอดครับ อ้ายคนขับรถตู้เพิ่นก็โอเคอยู่ครับ ปะไปพ้อกันอยู่ไทยพี่น้อง สิเมืออุบล สิโทรถามร้านส้มตีนงัวว่าสิ มีบ่ถ้ามีก็สิขึ้นไปซื้อครับ อยากแฮง ส้มตีนงัวร้านนี้มันแซ่บครับ ที่ผมไปซื้อกับบ่าวอันแล้วมันบ่มีอะครับ ขึ้นไปอีกตั้งเกือบสามสิบโลครับพี่น้องจากด่านนี้ ไปทางบ้านบ่าวเปรมไปซื้ออยู่ธาตุพนมเนาะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวผมขอเฮ็ดเอกสารกลับก่อนครับ ฮอดฝั่งไทยแล้วพี่น้อง ฮอดมุกดาหารแล้ว Welcome to มุกดาหารครับแล้วเรียบร้อยใช้เวลาบ่ถึง ห้านาทีสำหรับฝั่งไทยครับ แบบไวแฮงถ่ายเอกสารครบทุกอย่างไวนะครับ เดี๋ยวสิพาคือขึ้นไปซื้อส้มตีนงัว กลับอุบลกันครับพี่น้องอยู่ธาตุพนมครับ ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ยอ้า อ้า เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไปเด้อ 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 อ่าอ่า อ่านั่นนั่น มันสิหนีบมือเจ้ามาพี่ ฮอดบ้านแล้วพี่น้องบ่ได้ไปซื้อฮอดส้มตีนงัวซ้ำผมโทรไปถามเขาว่ามันเบิดแล้วนะครับ เขาบ่พอกับตลาดนะครับบ่เพียงพอเลย นาฬิกาเอื้อยเก็บของลงจากรถก่อนครับ รถหกหกวู้มาพี่วุ้ยวุ้ยฮะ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 เอาพี่เอาอยู่อ่ะฮะไหนอย่าดิเอามาให้ปูไว้ไว้เอามาให้ปูเบิ่งไว้ไว้มียังไม่หั่นไว้ไว้ครับพี่เอามาให้ปูเบิ่งไว้ไว้อืมอืมอย่ากัดเด้อหมดบ้าน
นาฬิกาบ่
เมียเอามาให้พอแกะเบิ่งนะ
ไหนเราจะโตเรื่องเสีย
ยา เออเสียว่าท่านได้เปิดออกยาอยู่นี่
อย่าไม่ได้ไม่งอก
ยังบอบอบอเอาเสียออกนะเสียอยู่นี่เอานี่พ่อนาฬิกา
กานี่
เขาเจ้าให้นาฬิกามาจากต่างประเทศ
เนี่ยก็อยู่ท้ายคลิป
กาอีหยังอ่ะเพื่อสิใส่เป็ดเนาะ โอ้ใส่เลยบ่เคยใส่
บ่เคยใส่ครับ เดี๋ยวเอาเสื้อมันเสื้ออยู่ที่มันฝากให้ก็สิแบ่งอีพ่อใส่นำนะครับ เดี๋ยวเอาออกกันครับ
โอ้นั่นถือไว้หาปูมา
ยาอย่างนี้ตัวไอ้ที่พันเอาบน
อืม จะใส่ได้ว่าตัวนี้ใส่ลองเบิ่ง
เอาหาปูมา
ได้อยู่บ่
ใส่เบิ่ง ได้อยู่ดอก
ได้อยู่ดอก
เปิดข้อออกนะก็ใส่ลองเบิ่ง
เดี๋ยวจะมีงอกเอา
มันหลายแรงก็เลยสิแบ่งให้พ่อนำครับ ผมใส่บ่เบิดดอก
ใส่
บ่แม่นหักบ่
มาพี่มามาหาปูมา
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ส่วนถึงก็กู้ลงเสียนั่น
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ใช่เหรอเนี่ยกาแกะออกเบิ่งกันหน่อย
อ้าวสิลมได้น่ะ
ให้อีพอครับผมมีล่ะไอเอาอันเนี้ยมาตัดออก เนี่ยกรรไกรอยู่ในห้องมีอยู่มันเป็นเคเบิลไทนี่นะเฮ้ยนั่นเสียลงไปเบิดแล้วเสื้อไอ้น้อยให้อีกตัวหนึ่งครับสิออกครับบ่ลองใส่เบิ่งถ้าว่าได้ก็ไปยับสายออกแพงแท้ๆเด้น่ะแกะออกเป็นบ่ล่ะโย่เออแล้วก็ไขออกพอดีอยู่ว่ะกดเข้าให้มันถูกติล่ะมันก็มีรอยพับของมันอยู่น่ะใช่เดี๋ยวนี้
คือว่าเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ว่ะ
อืมอืม
มันก็สิเหลือไปตัดออกอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวสิไปตัดออกให้อีกพู้นน่ะตัดออกอีกข้อหนึ่งมันเบาดีจักเหรียญซาวห้าเหรียญ
เสาหาดอน
แม่น
จักบาทเงินไทย
หนึ่งร้อยดอลก็
เก้าดอนกับสิหกพัน
หนึ่งร้อยดอลก็สามพันห้า
จักดอน
พันหนึ่งอะพันกว่าบาทนี่ยาอิหยังบุเนี่ยอันนี้แว่นตาเพิ่นเอาให้
จานเด้
Ray-Ban
เว้ย
ของไอ้น้อยเอาให้ข้อย
เอาให้มึง
กับเสื้อมีแต่เสื้อตีกอล์ฟเพิ่นดอกเขาเจ้ามักตีกอล์ฟส่งสีนี่ผู้ใด <laughs> เขาเจ้ามัก
พอมึงนุ่งนอนหัวไปบ่กินจักโตแน่
ขาวสิใส่ได้ซะบ่บ่ติ่น
มึงยืนได้เบิด
เป็นยังไงล่ะ
มันยืนขึ้นเบิดมันยืนขึ้นได้เบิด
คุณเนี่ยครับ
เดี๋ยวสิเอาให้อีแบ่งให้แม่ใช้ เอื้อยเลาเอาให้ ทิป
ยาย
มาแบ่งแม่
คำกับยายตู่บ่
เออ ยายคำกับ ยาย ยายตู่ ไอ้น้อยกับไอ้แต๋งนั่นล่ะ ก็สิเอาไว้ อันนี้รถนำ ประกันรถ
เฮ้ยพี่หนู
อีพ่อออกช่วยข้อยนำเด้อ บ่พอเดะ และเอื้อยเลาให้ทิป นี่ เคยจับแล้วบ่เงินดอลจับเบิ่ง
จักดอน
เอื้อยเลาให้ทิปสี่ร้อยดอล
สี่ร้อยดอน
ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าบาท สิเอาไปให้ค่าประกันรถพี่น้อง พอดีเลย <laughs> กับช่วงเหมาะเวลาปลายปี ขอบคุณเอื้อยหลายหลายนะครับ
จ้าขอบคุณเพิ่นหลายๆจ้า
อันนี้เอาให้อีแม่ไว้ใช้ อีพ่อ อีพ่อไว้ซื้อกินซื้ออยู่ในเรือนนี่ล่ะครับ
อืม
ได้
ขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ทิปเพิ่นสี่ร้อยดอล
อืม
มันก็ให้ ค่าน้ำมันนั่นล่ะ มันก็หักลบกลบหนี้มันก็พอดีล่ะครับ เฮ้ย เฮ้ย
อือหือจักมึงอยู่ดอกมึงอย่าลูกเด้อคนจ้ะ แต่ยังบ่เห็น มันเงินดอนเด้
สี่ร้อยหมื่นกว่าบาท มา อืม ขี้ดื้อคุณน่ะเพิ่นยืนเอาเอง
โอ้ยอยู่เราอีก
อื้อ บ่ได้จับเดะนี่ครับ
เอาเอาผู้ละพันเฮา
ว่า
บื้อ
ใช่การที่ พัด
บื้อ แหนบ่เอาเด้ บ่เอาเด้ เพิ่นเอื้อยเพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นสิ เพิ่นสิเอาไปเป็นลูกเขย
เอาไปก็เอาไปไปที่นั่นนะ เสียลูกสาวเสียพ่อใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยมาพี่มาพี่เพิ่นสิ
เออ
อั่น อั่นเพิ่นไอ้ตู่กับไอ้น้อยเพิ่นขายของวันเสาร์อาทิตย์
อืม
เพิ่นออกจากงานมาขายของขายปิ้งไก่ขายไก่ย่างไม้ละสองสามสองเหรียญสามเหรียญบ่ไม้ละเหรียญล่ะประมาณล่ะ
เนี่ยอยู่เออ
เพิ่นชวนไปขายนำอยู่ไอ้ไอ้น้อย
อืม
ไอ้ตู่เพิ่นก็ว่า อั่น เอาบ่ลูกสาวนี่เพิ่นว่า <laughs> อันนี้ลูกสาวสองคน
เออ จักปีเหรอ
ก็ ยี่สิบกว่านี่ล่ะมั้งประมาณนี้ล่ะ
อืม
คนลาวทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ล่ะ
พระเจ้าก็ไปอยู่นิคมคือกันล่ะติ
เขาเจ้าก็ไปอยู่
เพศที่สาม
เอ่อ ประเทศที่สามนั่นล่ะ
จะดีใจบ่
มันก็ สิชวนขึ้นไปเวียงจันทน์นี่โอ๊ยข้อยว่าบ่เอาดอกข้อยว่า แต่ว่าเพิ่นนั่นข้ามไปเพิ่นบ่ได้ข้ามมาไทยแล้วไปเวียงจันทน์เดะ ออกจากสวรรค์ไปขึ้นไปเวียงจันทน์ก็ประมาณเก้าชั่วโมงครึ่ง
บัด
หนทางก็บ่ดี
บัดเพิ่นสิมาไทยลบขึ้นเพิ่นสิขึ้นบินในไทยว่าเพิ่นไปขึ้นเวียง
อ่าเพิ่นสิขึ้นเวียงมาไทยล่ะมาอยู่ไทยจักอาทิตย์จั่งสิกลับนั่นนะเพิ่นสิกลับวันที่
มาอยู่ มาอยู่ไทยอยู่กรุงเทพฯบ่
ห้าที่หกพู้นล่ะ แม่นมาเที่ยวกรุงเทพก่อนนะ
ห้าที่หก
ไปเห็นถนนเมืองลาวโอ๊ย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 
<laughs> เห็นไหม
เข้าไปบ้านเจอำมาลานั่นล่ะเลิกๆพู้น
อืมอืมขอบคุณขอบคุณเพิ่นนะอืมขอบคุณหลายๆด้วยจ้าอืมเพิ่นให้เงินมาใส่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงให้ทำมาค้าขึ้น
อืมอืม
ให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยจ้า
อืมนั่นแหละพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ก็เพิ่นบอกว่าถ้าพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นสิติดต่อให้ดอกเพิ่นนะ
อืม
บัดหลังออกรถตู้โลดปะนะ <laughs> ติดต่องานไอ้โนนไว้แล้วก็บ่ว่างวันที่เจ็ดที่แปด
บักแก่ออกรถไม่ตัว
รถหยัง
รถตู้
บ่
ท่องเที่ยวแจกได้แต่ว่ารถเก้าที่นั่งรถหัวยาวรถรถเก้าที่นั่ง
ออกเงินสดบ่ มันออกสดบ่
แม่ว่าแม่แม่เขาอินออกให้
สด
บ่หูคือกัน
ก็สดสิประเดิมมันไปลาว
ถามมันเบิ่งเด้อกูก็บ่จัก
ว่าสิอั่นเช่ามันอยู่ในอุบลนี่ล่ะ
เออมาว่าติดต่อได้เลยนะแม่หิวที่ต่อหรือแต่เมียมันบอก
อ๋อ
ติดต่อได้เลยนะครับมันไปเอามาเมืองคอนบ้านคอน
วี ไอพี เก้าคน
เออนี่ที่เก่าคน
อืม
มีที่รถรุ่นใหม่หัวยาว
อืม
รถตู้รุ่นใหม่เลยหัวยาวมันมาสั่น
โอเคครับพี่น้อง
นี่ก่อน
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
จ้า จ้า
สวัสดีค่ะก่อนนานนาน
สวัสดีจ้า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 นี่
ไปโทษทีบ
นี่คือ
นาน
คัดใจเพิ่น
บ่ได้สิถูกแซ่
บ๊ายบายก็ลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเลยไว้นานบ๊ายบาย
บ๊ายบาย